ทุกๆรูปนะและขออนุโมทนาบุญ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กับกลุ่มสายบุญ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมู่บ้าน บ้านอาหารไทยนะโดย มีคุณแนนเป็นต้นนะเป็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต้นทางสายบุญ นะที่ได้ นะ นำบุญนะมาวันนี้นะโดย
อิมานิมะยัง
ชักชวนนะบอกบุญยังกัลยาณมิตร
ภันเต ภัตตานิ
นะให้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล
สะปะริวารานิ
ในวันนี้ถือว่านะเป็นวันอันสำคัญ
ภิกขุสังฆัสสะ
นะของ ปวงชนชาวไทยของเรา
โอโณชะยามะ
นั่นคือวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สาธุโนภันเต
นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภิกขุสังโฆ
ในหลวงรัชกาลที่สิบ
อิมานิ
นะครบรอบเจ็ดสิบพรรษา
ภัตตานิ
ในวันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสอันดี
สะปะริวารานิ
นะที่เราท่านทั้งหลาย
ปะฏิคคัณหาตุ
นะจะได้น้อมรำลึก ถึงอุปการะคุณนะคุณูปการ
อัมหากัง ทีฆะรัตตัง
นะที่ พระมหากษัตริย์นะบุรพกษัตริย์นะซึ่งถือว่าเป็นสถาบัน
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อันสูงสุด นะของปวงชนชาวไทยอีกสถาบันหนึ่งนะที่มีความเกี่ยวเนื่อง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
กับปวงชนชาวไทยนะกับผืนแผ่นดินไทยของเรา
ภัตตาหาร
นะซึ่ง เราในฐานะที่เป็นคนไทย
และสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
นะในเมื่อวันสำคัญวันนี้ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบนะก็ได้น้อมรำลึกถึงกตัญญู
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
กตเวทิตานะที่พระมหากษัตริย์
โปรดรับ ภัตตาหาร
ได้ มีคุณูปการนะต่อปวงชนชาวไทยของเรา
และสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
นะ ที่เรามี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะประเทศไทย นะมีพื้นแผ่นดินไทยในวันนี้
เพื่อประโยชน์
นะเราก็อาศัยบุรพกษัตริย์นะที่
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
กอบกู้ชาติบ้านเมืองของเรานะมาตั้งแต่สมัย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรุงสุโขทัยเป็นต้นมาในยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหง
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
นะมาจนถึงปัจจุบันนี้ ยุคกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สิบนะก็
ให้แก่ปิยชนผู้เคารพทั้งหลาย
อีกไม่กี่ปีก็จะครบแปดร้อยปีนะจากยุคสุโขทัยเป็นต้นมา
มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์
ก็ถือว่าเราทั้งหลายนะถือว่าเป็นผู้มี
ปู่ย่าตายาย
บุญนะที่อยู่ภายใต้ร่มบารมีของ
ญาติสนิทมิตรสหาย
พระมหากษัตริย์นะและก็ใต้
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
พระบารมีร่มธรรมของพระพุทธศาสนา
ตลอดกาลนานเทอญ
นะในวันนี้ เราทั้งหลายได้มาพร้อมใจกันนะทำบุญนะถวายสังฆทาน นะตักบาตรพระสงฆ์นะปรารภวันสำคัญ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในเรื่องของบุญกุศลนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะต่อเราชาวพุทธเรา นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตามคติของชาวพุทธเรานะในเมื่อวันสำคัญมาถึงอย่างเช่นวันเกิดเป็นต้น นะเราก็จะได้ มาทำบุญนะปรารภบุญกันขึ้นมานะเพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลนะโดย อาศัยพระสงฆ์นั้นเป็นผู้เชื่อมต่อเป็นผู้เชื่อมบุญให้กับเรา ดังนั้นอานิสงส์ของการทำบุญนั้นมีมากมายหลายประการนะเชื่อแน่ว่า เราทุกคนนะที่เกิดมามีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ นะเราทุกคนก็มีบุญเหมือนกันหมดนะ แต่บุญที่เราได้มานั้นไม่เหมือนกันนะบางคนก็มีบุญมากบางคนก็มีบุญน้อยนะจะสังเกตเห็นได้ว่าเรานะเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันเป็นคนเหมือนกันนะบางคนก็เกิดมาแล้วนะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงาม อันนี้ก็ถือว่าเรามีบุญละ บางคนก็เกิดมาแล้วนะมีรูปร่างขี้ริ้วขี้เหร่ อันนี้ก็ถือว่ามีบุญแต่มีบุญน้อยนะผลกรรมเยอะ นะบางคนก็เกิดมาแล้วมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด นะบางคนเกิดมาแล้วก็ มีปัญญาที่ โง่เขลาก็มีนะบางคนเกิดมาแล้ว
ภาวะ
มีร่างกายนะสมบูรณ์ครบสามสิบสองประการ
มหาปุราปริปูเรนติสาครัง
แต่บางคนเกิดมาแล้วก็พิกลพิการไป
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ฉะนั้นหนทางนะที่ เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิชฌตุ
ก็มีมากมาย นะหนทางที่เราจะไป สู่ยัง สถานที่ต่างๆก็มีมากมายนะเรา
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ทำบุญกุศลมาเรามีบุญเราก็เกิดมาเป็นมนุษย์สร้างบุญสร้างกุศลต่อไป
จันโทปัณณรโส ยะถามณิโชติระโส
ในเมื่อเราเกิดมาแล้วไม่มีบุญนะสร้างแต่
ยะถา
ก่อกรรมทำชั่วเกิดมาแล้วก็ไปสู่อบายภูมินะ เป็นสัตว์เดรัจฉานเบต่างๆมากมายอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจบุญกุศลเหมือนกันฉะนั้น บุญนั้นก็ถือว่าเป็นเสบียงนะที่เราจะต้องสะสมสืบต่อไปเรื่อยๆนะบุญนั้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้นะเป็นต้นทุนแห่งความสำเร็จทุกอย่าง นะเป็นต้นทุนแห่งความสำเร็จทุกอย่างเราจะสังเกตเห็นได้ว่า คนที่มีบุญมากนะเวลาจะทำกิจการอะไรน้อยใหญ่ทั้งหลาย ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปโดยง่ายดาย นะอันนี้ก็อาศัยบุญนั้นเป็นต้นทุนนะบุญนั้นเป็น สิ่งที่เป็นสิ่งของเฉพาะตนนะใครทำใครได้ นะใครไม่ทำก็ไม่ได้นะบุญนั้น สามารถที่จะสั่งสมได้นะเหมือนกับตุ่มน้ำนะที่น้ำที่หยดลงในตุ่มทีละนิดทีละนิดตุ่มนั้นก็ย่อมเต็มด้วยน้ำฉันใดนะเราสั่งสมบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเมื่อการเวลาผ่านไปนะบุญนั้นก็เกิดขึ้นกับตัวเราอยู่กับตัวเราเป็นบุญเป็นบุญญาณิธิที่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะเราก็จะอาศัยบุญนี้นะเป็นเสบียงเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปสู่ภพภูมิต่อไป และบุญนั้นเราก็ยังสามารถที่จะอุทิศไปให้แก่นะบรรพชนของเราที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว นะสามารถที่แปลสภาพความเป็นอยู่ของบุคคลที่ล่วงลับไป นะจากมีทุกข์น้อยแบบมีทุกข์มากให้มีทุกข์น้อย มีความสุขน้อยให้มีความสุขมากหรือมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะบุญนั้น นะเป็นสิ่งที่จะอยู่กับตัวเราตลอดไปนะทุกภพทุกชาตินะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะจึงตรัสไว้ว่า ปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิฐาโหติปานินัง นะบุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่านนั้นนะจงตั้งใจนะในการบำเพ็ญบุญกุศล นะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะก็ถวาย ภัตตาหารให้กับพระสงฆ์ ทั้งหลายนะโยมทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนารักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ เพราะว่าพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงนะที่บวชมาแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ทำให้พระพุทธศาสนานั้นก็เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปมีอายุยืนยาวต่อไป ฉะนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายนะได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้ นะก็ได้ชื่อว่านะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ด้วย ดังนั้นในท้ายที่สุดนี้นะอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหลาย นะที่ญาติโยมทั้งหลายนะได้มาบำเพ็ญในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ก็จะได้น้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบในวันนี้ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบพรรษานะเราก็จะได้น้อมบุญในส่วนนี้ด้วย และอีกประการสำคัญนะก็ขออาราธนานะองค์คุณพระศรีรัตนตรัยนะบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันมาเพ็ญในวันนี้ ก็ขอให้มาหลอมรวมกันเป็นตบะเดชะมีพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษานะญาติโยมทุกๆท่าน จงปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะที่ประกอบชอบไปด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ